สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าตังพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีมาอีกนะครับสำหรับ หลวงพ่อบุญมา โชติธรรมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะครับ ปราจีนบุรีนะครับ ก็เป็นเหรียญรุ่น รวยพันล้านนะครับ นี่นะครับลายธงชาติมี2เหรียญนะครับ สวยงามนะครับ เนื้อทองทิพย์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นเนื้อทองทิพย์แต่ฝังพลอยนะครับ สวย ก็ ไม่ค่อยได้เห็นนะครับฝังพลอยแดง สำหรับ รวยพันล้านนะครับหลวงพ่อบุญมานะครับ ท่านก็เป็นเกจิ ดังองค์หนึ่งนะครับของ ประเทศไทยก็ว่าได้นะครับซึ่งเคยร่วม ปลุกเสกกับ หลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับสีเหลี่ยมๆสักหน่อย น่าจะเป็นชุบทอง นะหมายเลขตอง5นะครับ ผมจะขอเก็บไว้ก่อนนะครับ สำหรับองค์นี้ ส่วนองค์นี้ก็เป็น เหรียญเงินนะครับ 2,200 ครับองค์นี้ปิดมาได้เลย เหรียญเงินนะครับ ลงยาเต็มสูบเลย นะครับ องค์นี้ ส่วนลายธงชาติ600นะครับ เริ่มแรงมาแล้วครับ องค์ นี้พลอย350พอนะครับ แรงแล้วครับตอนนี้ หาไม่มีแล้วครับ สวยๆขนาดนี้นะครับ เรื่องเงินเขาขายกัน 2,500 นะ วันนี้มาแบ่งปันเฉยๆนะครับเอาแค่นี้พอ นะครับลงยาเต็มสูบเลย นะครับ สำหรับ รวยพันล้านนะครับหลวงพ่อบุญมา โชติธรรมโมนะครับ พระดีแห่งเมืองปาจีนนะครับผม เหรียญแต่ละเหรียญสวยมาก นะครับ ซีลแตกนะครับผมมาซีลใหม่แกะ กันยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าซีลแตกหมดเลย นะครับก็ซีลใหม่ให้หมดนะครับจบ นะครับ ต่อไป ก็เป็นรวยชนะจนนะครับ นี่เป็น เนื้อทองแดงนะครับลมดำลงยาจีวร หลวงพ่อบุญมานะครับรวยชนะจนนะครับ แต่อยู่ที่เลขตัวนี้คือ เลขโค้ดนะครับ ไม่โฟกัสนี่นะครับตอง8นะครับ เหรียญนี้ตอง8นะครับเลขตอง8นะครับ สำหรับเหรียญทองแดง ลมดำนะครับ เหรียญนี้เป็นทองทิพย์ หน้ากาก ปีกเครื่องบินนะครับ องค์นี้มองเห็นชัดเจนเลยทองทิพย์ตองหนึ่งนะครับ ผมจะเก็บไว้หน่อยองค์นี้ นะครับเรียกตองนะครับ ก็สวยงาม นะครับ นี่ก็ เป็น เนื้อชุบเงินนะครับเหมือน เงินเลยนะครับ หมายเลขเรียงนะครับ234นะครับ สำหรับชุบเงินนะครับ สุดยอดเหมือนกันนะครับ2 3 4นะครับรวมกันได้9นะครับ สุดยอดนะครับสำหรับชุบเงินนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ชนวนนะครับชนวนหน้ากาก ปีกเครื่องบินนะครับ125หมายเลขโค้ดนะครับ แล้วก็มี ลงยาอีกเหรียญหนึ่ง นะครับนอกนั้นก็ นิมนต์ไปหมดแล้วครับ 160นะครับ ลงยาพื้นแดงน้ำเงินนะครับทองแดงนะครับเหรียญนี้สวย นะครับ ผมไม่อยากออกจากซีนนะครับ เดี๋ยวจะ เสียพระ จับเป็นรอยผมก็เลย อัดเข้าซีนเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่ามาสวัสดีตอนเช้ากันนะครับ ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจก็แอดไลน์มานะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ให้ช่องป๋าตังพระเครื่องนะครับ เพื่อท่านที่จะไม่ต้องพลาดในคลิปต่อไปนะครับ บางท่าน ไลน์มาก็ไม่ทันนะครับประมาณ10 นาทีหมดนะครับ ก็ขอสวัสดีครับสวัสดีครับ